สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของนางเอกชื่อดังในอดีตอย่างคุณอรัญญานามวงศ์ ตามประวัติคุณอรัญญามีชื่อจริงว่าอัญชลีศิระฉายาซึ่งก็เป็นนามสกุลสามีก็คือคุณอาเศรษฐาศิระฉายานามสกุลเดิมก็คือชอบประดิษฐ์มีชื่อเล่นว่าเปียกเกิดเมื่อวันที่ 4 กันยายน ปี 2490 ปัจจุบันอายุได้ 77 ปีคุณอรัญญาเกิดในค่ายทหารจังหวัดลพบุรีพ่อชื่อพันเอกเสงี่ยมแม่ชื่อสุรางชอบประดิษฐ์เนื่องจากเป็นลูกทหารต้องย้ายที่เรียนบ่อยจึงทำให้คุณอรัญญานั้นจบจากหลายโรงเรียนเช่นจบจากโรงเรียนวรรณวิทย์ โรงเรียนโยนออฟอาร์ตโรงเรียนอัมพรไพศาลและโรงเรียนสตรีสันติราษฎร์บำรุงคุณอรัญญาเริ่มก้าวเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ 14 ปีด้วยการเข้ามาเป็นนักร้องในวงสุนทราภรณ์ต่อมาก็ได้ลาออกไปประกวดนางสาวไทยเมื่อปี 2508 แล้วก็ได้ตำแหน่งรองจากคุณอาภัสราหงสกุลซึ่งในปีนั้นคุณอาภัสราหงสกุลก็ได้ตำแหน่งนางสาวไทยไปครองนะครับต่อมาก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์โดยได้รับบทนางเอกเป็นครั้งแรกในภาพยนตร์ 35 มม.เสียงในฟิล์มของละโวภาพยนตร์คู่กับคุณมิตรชัยบัญชาเรื่องอีแตนในปี 2511 ซึ่งในเรื่องคุณอรัญญาต้องขับร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงในปีเดียวกันก็ได้มีภาพยนตร์เรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องแต่ก็จะเป็นหนัง 16 มม.แล้วก็มาประสบความสำเร็จอีกครั้งในปี 2512 กับภาพยนตร์เรื่องเกาะสวาทหาดสวรรค์แสดงคู่กับอาแอดสมบัติเมธานีของละโวภาพยนตร์ย้อนกลับไปสักประมาณ 40 กว่าปีขึ้นไปคุณอรัญญาถือได้ว่าเป็นนางเอกเพียงคนเดียวก็ว่าได้ที่กล้าเล่นกล้าฉีกกฎหนังไทยในยุคนั้นโดยไม่ยึดติดภาพลักษณ์เดิมๆเธอรับเล่นทุกบทบาท อีกหนึ่งบทบาทที่ไม่มีนางเอกคนไหนกล้าเล่นแต่คุณอรัญญากล้าเล่นบทบาทนี้ก็มาจากหนังเรื่องโทนในปี 2513 ซึ่งก็นำแสดงโดยหม่อมหลวงชัยยาสุริยัน คุณอรัญญานามวงในเรื่องรับบทเป็นแดงซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องจะต้องโดนผู้ร้ายขืนใจจนสำเร็จซึ่งคนที่รับบทผู้ร้ายในเรื่องนี้ก็คือคุณอาสะอาดเปี่ยมพงสารคุณอรัญญาแสดงได้หลากหลายแนวอย่างเช่นเคยรับบทเป็นขอทานในเรื่องไม่มีคำตอบจากสวรรค์บทนักฆ่าหลายบุคลิกในเรื่องล่าซึ่งแสดงร่วมกับคุณลลนาสุลาวันแม้กระทั่งรับบทนำในภาพยนตร์ที่แสดงออกทางอารมณ์อย่างร้อนแรงอย่างเช่นเรื่องตลาดอารมณ์คืนนี้ไม่มีพระจันทร์ไฟรักสุมซวงมีนัดไว้กับหัวใจและจันดาราเป็นต้นสำหรับพระเอกที่คุณอรัญญามีผลงานการแสดงด้วยมากที่สุดก็คืออาแอดสมบัติเมธานีจนกลายเป็นคู่ขวัญสมบัติอรัญญาคุณอรัญญามีผลงานการแสดงทางด้านภาพยนตร์มากกว่า 200 เรื่องคุณอรัญญาก้าวเข้าสู่วงการละครเมื่อปี 2511 จากนั้นก็ได้แสดงละครโทรทัศน์ครั้งแรกกับคณะกัญชลิกาที่ช่อง 4 บางขุนพรหมเรื่องบ้านทรายทองในบทของพจมานสว่างวงศ์หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานละครออกมาอย่างต่อเนื่องเรื่องสุดท้ายที่เล่นไว้ในปี 2553 ก็คือเรื่องหัวใจอุ่นรักทางช่องไทย PBS รวมๆแล้วคุณอรัญญามีผลงานทางด้านละครมากกว่า 50 เรื่องสำหรับชีวิตด้านครอบครัวนั้นคุณอรัญญาได้สมรสกับคุณเศรษฐาศิละฉายาทั้งคู่ก็มีลูกสาวด้วยกัน1คนก็คือคุณพุทธิดาศิละฉายาซึ่งก็เป็นผู้จัดละครปัจจุบันคุณอรัญญานามวงศ์หลังจากที่สิ้นสามีไปตอนนี้คุณอรัญญาก็อยู่กับลูกแล้วก็มีหลานๆให้คลายเหงามีความสุขอยู่กับลูกกับหลานสุขภาพก็แข็งแรงดีไม่เจ็บไม่ไข้ต่อมาทางด้านลูกสาวก็คือคุณอีฟพุทธธิดาก็ได้เผยข่าวดีว่าแม่เปียกอรัญญานามวงศ์จะกลับมารับงานแสดงอีกครั้งพร้อมอัปเดตสุขภาพของคุณแม่แข็งแรงมากแฟนๆก็รอรับชมผลงานของคุณเปียกอรัญญากันอยู่นะครับสำหรับเรื่องราวของคุณอรัญญานามวงศ์นะครับถ้าหากว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ